ฉะเชิงเทราที่หนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ ลูกโทษค่ะ นี่นะคะเราได้ตั๋วมาแล้วนะ ราคา สิบ บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะคะ เป็นสถานีรถไฟหัวหมากนะคะ ก็นี่ นะฮะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันแบบ one day trip นะฮะ โดยรถไฟนะฮะ ก็จะไปที่ฉะเชิงเทรานะฮะ ฉะเชิงเทราก็มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายหลายที่นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันประมาณสัก สองสาม ที่นะฮะ นี่นะฮะ รถไฟมาแล้ว อยากรู้ว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างก็เดี๋ยวตามไปเลยนะฮะ นี่
โปรดทราบที่สถานีหัวหมากผู้โดยสารจะความสูงลงที่สถานีหัวหมากนำสิ่งของสำหรับของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับลงจากที่ชานชาลาที่สามขบวนธรรมดาที่สองไปสามครับ
ก็ขึ้นไปหาที่นั่งกันเลยนะฮะ รถไฟก็จะออกเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีนะฮะ ไปถึงนู่นก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ
ผู้โดยสารมีผู้โดยสาร
อืม ตรงนี้ดีกว่านะฮะ
ที่การนำสิ่งของสำหรับของท่านผู้โดยสารขบวนรถถูกต้องครบถ้วนนะครับ
นี่เลย
ผมเรียนที่ออกจากสถานีหัวหมากเรียบร้อยแล้ว
นะคะ ก็ออกเดินทางกันเลยนะฮะ ระหว่างเดินทางไปก็นี่มีอาหารมาขายด้วยนะฮะ เป็นความคลาสสิกของรถไฟไทยนะฮะ อาหารยังไงก็ต้องมีนะ นี่บรรยากาศด้านนอกนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฉะเชิงเทราเลยนะฮะ ไปค่ะ ถึงแล้วนะฮะ ชุมทางฉะเชิงเทรานะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันนะฮะ แล้วก็ ไปต่อรถสองแถวนะฮะ จะมุ่งหน้าไปที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะฮะ ก็ไปทำบุญไหว้พระกันนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะบรรยากาศที่ สถานีรถไฟนะฮะ ชุมทางฉะเชิงเทรานะคะ มีของขายนะฮะ อาหารนี่ นะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปหารถสองแถวกันเลยนะ นะฮะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะ นี่นะคะก็มีมุมให้เช็คอินถ่ายรูปกันด้วย ชุมทางฉะเชิงเทรานะฮะ สวยงามทีเดียว รถสองแถวที่จะไปวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยก็จะเป็นนี่นะสีเหลืองนะ แล้วเราก็เดินไปขึ้นกันเลยนะ คนก็จะเต็มแล้วนะ เดี๋ยวก็คงได้ออกแล้วนะ นั่งรถสองแถวมาได้สักพักหนึ่งนะไม่นานมากนะฮะถึงแล้วนี่วัดหลวงพ่อโสธรนะฮะ นี่เห็นตัวพระอุโบสถหลังใหม่สวยงามตั้งตระหง่านเลยนะ นี่นะฮะ อืม มาจอดส่งหน้าวัดเลยนะฮะ นี่ ดูก่อนนะว่าจะเสียค่ารถเท่าไหร่นะ คนเดียวค่ะ สิบบาทนะฮะ ถูกมากเลยนะ นี่เนี่ยพระอุโบสถหลังใหม่ แล้วเดินไปทางด้านนี้ก่อนนะฮะ นี่ก็เป็นที่แรกของเราในวันนี้นะฮะ คนเยอะมากเลยนะฮะ มีไข่ต้มไข่ต้มเต็มไปหมดเลยนะมาแก้บนกันนะโอ้โหนี่เยอะมากเลย นะคะ อืม สวยงามนะฮะ เข้าไปดูทางด้านนี้นะฮะ นี่นะ เป็นมหาวิหารหลวงพ่อโสธรนะ นี่เขาก็หิ้วไข่กันมาเยอะแยะเลยนะมาแก้บนกันนี่โห สุดยอดเลยเยอะมากเลยนะ นะมองเข้าไปมีแต่ไข่นะเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ สุดยอดเลยอ่ะเยอะมากจริง เป็นไข่ต้มนะฮะ บรรยากาศนะภายในมหาวิหารนะ นี่นะคะก็มีพระพุทธรูปเต็มไปหมดเลยล้อมรอบไปหมดเลยนะฮะ สวยจริงๆทุกคน นะคะ นี่ฮะสวยงามมากเลย เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะ ว่ามีตู้บริจาควางไว้ตลอดทางนะฮะ ทำบุญกันได้นะฮะ นี่ ทางด้านนี้นะฮะ อืมผู้คนหลั่งไหลขึ้นมาทำบุญนะฮะ นี่ค่ะ ทางด้านนี้ก็สวยงามเลยนะ นี่นะคะภายในมหาวิหารนะก็มีพระพุทธรูปนะเยอะแยะมากมายนะ หลวงพ่อโสธรนะฮะ นี่ก็ ปิดทองกันได้นะฮะ ไหว้พระขอพรกันนะฮะ สวยงามจริงนะ เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นนะนี่ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ เข้าได้ทั้งสี่ทิศเลยนะที่นี่ นะเดี๋ยวไปดูอีกทิศหนึ่งนะคะ นี่นะ เข้าไปดูด้านในกันนิดนึงนะ นี่นะคะคนเยอะจริงแต่ก็ไม่ถึงกับเบียดกันนะฮะ สบายๆอยู่ นะคะก็มาปิดทองกันนะถ่ายรูปกันนะฮะ นี่ ข้างในนี้ก็เย็นสบายนะ ความสวยงามนะฮะข้างบน สุดยอดเลย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันต่อนิดหนึ่งนะว่ามีอะไรบ้างนะ ด้านนอกก็ถวายสังฆทานจำหน่ายวัตถุมงคลนะ อืม ไปดูตรงนู้นกันบ้างนะมีอะไรบ้าง ก็นี่นะฮะถวายสังฆทาน ข้างในนี่นะก็ อันนี้ก็จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนด้วยพวงมาลัยด้วย ชุดละยี่สิบบาทนะฮะ จุดแลกเงินนะ แลกเหรียญสำหรับใครจะหยอดตู้หยอดเหรียญทำบุญอะไรก็ว่าไปนะ นี่ มาดูทางด้านพระอุโบสถหลังใหม่กันบ้างนะฮะ แต่รู้สึกว่าข้างในนี้เขาจะห้ามถ่ายรูปนะก็เดี๋ยว ดูรอบๆเอานะฮะ ตอนนี้แดดร้อนมากนะฮะ แดดแรงจริง นี่นะทางเข้าก็มีจุดคัดกรองนะฮะ นี่นะคะเขาห้ามถ่ายรูปจริงๆนะฮะ ก็ดูรอบนอกเอานะฮะนี่ประมาณนี้สวยงามเลยนะฮะ อืม นะคะ ด้านนี้ก็นี่ สวยทุกมุมสวยทุกด้านเลยนะฮะ นี่นะคะ มีเสียงนกร้องตลอดเลยนะฮะ มุมนี้ก็สวยนะ สังเกตดีๆนะฮะจะได้เสียงนกร้องตลอดเวลาเลย ทางด้านนี้นะมีจุดชมวิวด้วยนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะฮะ ไปดูวิวแม่น้ำบางปะกงกันนิดหนึ่งนะว่าจะสวยงามแค่ไหนในช่วงนี้นะ ระหว่างทางก็ตรงนี้มีห้องน้ำนะฮะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นโรงเจหลวงพ่อโสธรนะฮะ นี่สวยงามเลยทีเดียว นะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะฮะ ไปดูจุดชมวิวกันนะ แดดร้อนจริงนะวันนี้ นี่นะ แดดเปรี้ยงเลยนะฮะ ข้อดีของแดดก็คือทำให้เราได้ภาพสวยงามนะฮะ ท้องฟ้าก็สวยเลยนะนี่ ไปดูวิวทางด้านนี้นะฮะ แม่น้ำบางปะกงนะฮะ สวยมากทุกคน นี่ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางโค้งๆนะฮะ สุดยอดเลยอ่ะ กว้างใหญ่มากนะฮะ สวยงามมาก นี่ทางด้านนี้ก็โค้งเหมือนกันนะฮะ อืม สวยจริงทุกคนอยากให้มาเห็นด้วยตานะฮะ อืม นี่นะคะ นี่ก็ยาวไปนู้นเลยนะฮะ สามารถเดินไปดูวิวกันได้นะฮะ นี่นะคะ อืม ก็เดี๋ยวเราออกไปด้านหน้ากันนะฮะ ก็ไปดูด้านหน้ากันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามวัดนะฮะ นี่เขาก็จะมีตลาดอยู่นะ ตรงนี้นะฮะ ก็เป็นตลาดใหญ่เลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝากนะ ขนมประมาณนี้นะฮะ นี่ก็ใหญ่มากนะฮะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนี้กันนะ ไปทางนี้ก็มีตลาดอีกตลาดหนึ่งนะฮะแต่เป็นจะเล็กกว่านิดนึงนะฮะ จะมีพวกขนมจากข้าวหลามของฝากต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะ เนี่ยข้างหน้าเรานี่นะ พามาดูกันนิดนึงนะฮะ วันนี้เราน่าจะยังไม่ซื้ออะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นต่ออีกนะ อืมข้าวหลามนะ ขนมของฝากต่างๆเยอะแยะมากมายนะสุดยอดเลย น่าเสียดายนะต้องไปที่อื่นต่อนะ ว่าแล้วเราก็ขึ้นรถสองแถวไปต่อกันเลยนะฮะก็จุดมุ่งหมายต่อไปของเราก็จะนั่งรถไปลงที่ขนส่งนะฮะเพื่อที่เราจะต่อรถอีกคันหนึ่งไปที่วัดสมานรัตนารามนะฮะค่ารถสิบบาท ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่วัดสมานรัตนารามนะฮะก็เป็นสองแถวอีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้คิดราคาสี่สิบบาท ภายในวัดสมานนะฮะก็ประมาณนี้นะนี่พระราหูนะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ สวยงามมากเลยนะฮะ ด้านล่างนี่ก็พระเกศนาคราหูนะ ทางด้านนี้ก็พระพิฆเนศนะฮะนี่ องค์ใหญ่โตมากเลยนะสวยงามจริง นี่นะคะ อืม ทางด้านนี้ก็มีนี่นะพญานาคนะฮะ สวยงามทุกจุดเลยนะฮะ เทพแต่ละองค์ที่นี่สวยงามมากนะนี่
ที่ทางวัดจัดไว้บริจาคจุดไหนรับวัตถุมงคลจุดนั้นไปบูชาได้เลยครับ
นะคะ อืม
สำหรับท่านที่สนใจนะก็เรื่องการ
ด้านนี้มีน้องช้างด้วยนะฮะก็ให้เด็กๆถ่ายรูปกันนะฮะ นี่น่ารักทีเดียวนะน้องช้างตัวเล็กนะฮะ นี่ทางด้านนี้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะคะ โอ้โหมีเยอะมากนะ นี่ ส่วนทางนี้ก็มีพญานาคอีกนะฮะ นี่ใหญ่โตมากเลยยาวมากเลยนะฮะนู่นเลยยาวไปถึงนู่นนะฮะ ส่วนทางด้านนี้ก็โอ้โห สวยงามมากนะ นี่ ตั้งตระหง่านอยู่เลยนะฮะ ก็เป็นพระพรหมนะฮะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวัดสมานรัตนารามนะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเต็มๆนะฮะเดี๋ยวเราทำคลิปตัวเต็มออกมาให้ดูแน่นอนนะฮะ ตอนนี้เรานั่งรถสองแถวต่อไปที่ตลาดบ้านใหม่นะฮะเป็นตลาดร้อยปีนะฮะ ค่าโดยสารจากวัดสมานออกมาที่ตลาดก็หกสิบบาทนะฮะ ถึงแล้วนะฮะตลาดบ้านใหม่นะ นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนิดหนึ่งนะฮะนี่ บรรยากาศสวยงามคลาสสิกมากเลยเนี่ย อืมสุดยอดเลยอ่ะ นี่นะ ข้างในก็จะมีของขายนะ ของเล่นนะ ของโบราณเก่าๆก็มีนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชามนะฮะ น่ากินมากนะ ตามมาด้วยนี้นะฮะ ร้านกาแฟชื่อดังนะฮะตรงนี้ นี่ หอยจ้อก็มีนะฮะ นะคะ ข้าวหมากโบราณ ขนมไทยต่างๆนานานะฮะ นี่มะพร้าวแก้วน้ำหอม อืม สวยจริงๆนะฮะชุมชนนี้ นะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปเต็มๆของตลาดบ้านใหม่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราทำให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับตอนนี้ก็ ไปหาของกินกันก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าหิวมากเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะ หืม เย็นตาโฟด้วย นะคะ ขนมเต้าซ้อนะ ไม่เคยกินนะฮะ เพิ่งเห็นครั้งแรก
เชิญครับ
หืม
เชิญครับเชิญนั่งครับระเบียงครับระเบียงริมน้ำเลยครับเชิญครับ
นี่นะคะ บรรยากาศภายในร้านที่เราเข้ามานั่งนี่นะ ก็ สุดยอดเลยนะฮะ อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะ นี่เป็นระเบียงอยู่ในน้ำเลยนะ นี่สวยมากเลยนะฮะ สุดยอดเลยทุกคน นี่นะคะ ดีงามนะ ไม่ร้อนนะฮะ ลมพัดเย็นสบายเลยนะ นี่ อาหารที่เราสั่งมาก็มีก๋วยจั๊บนะคะ พิเศษเลย แล้วก็ น้ำดื่มหนึ่งขวดนะฮะ ก็ทั้งหมดนี่แปดสิบบาทนะฮะ ก็เดี๋ยวขอนั่งทานอาหารกันนิดนึงก่อน แล้วค่อยไปเดินดูกันต่อนะฮะ
ไปทำกิจกรรมค่ายครับผมขอบคุณนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ
ก็มาดูบรรยากาศกันต่อนะฮะ นี่มีกุ้ยช่ายทอดด้วยนะ อืม สวยงามมากนะที่นี่ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นบ้านใหม่ร้อยปีด้วยนะฮะ อืม น่ากินเชียว นะคะ เป็นผัดไทยโบราณนะคะร้านนี้นี่โอ้โห ร้านก็สวยมากเลยนะทุกร้านมีริมน้ำหมดเลยนะทางฝั่งเนี้ย ขนมไทยคุณลุงน่ากินมากเลยนะนี่ กล่องละสี่สิบบาทนะฮะ
อะไรนะคะ รอก่อน
ไม่เป็นไร
ใช้อบลูกมันเลยไม่มีน้ำมัน
ไส้อะไรนะ
ปลากระพงขาวมีป้ายรับรองข้างหน้าจากรัฐบาล ชิมก่อนดีกว่าไหนๆมาแล้ว เออซื้อไม่ซื้อเราเออโอนได้อะไรได้นะคะอืมอยู่ได้สองสามอาทิตย์นะเกือบเดือนน่ะ
<laughs> สามถุงร้อย
สามห่อร้อยไม่มีน้ำมันอ่ะอืม
เอาสามถุงก็ได้ค่ะ
ถ้าซื้อสองร้อยนะแถมให้หนึ่งห่อนะเป็นเจ็ดห่อตกยี่สิบกว่าบาทเอาไปแจกใครไหม โอนได้ตกยี่สิบกว่าบาทให้ลูกเจ็ดห่อสองร้อยมันแถมหนึ่งห่อ
แล้วก็ได้ค่ะ
เออเผื่อไปฝากใครเนาะให้แยกหรือว่าใส่รวมกันจ๊ะ
รวมเลย
รวมเลยนะ พอดีทำเองขายเองลูกตกยี่สิบกว่าบาทแล้ว
เรียบร้อยนะฮะเจ็ดห่อสองร้อยบาทนะฮะ
พอดีแล้วทำเองขายเองก็เลยขายถูก ขายมาสิบเจ็ดปีแล้วไม่ต้องกลัวเลยอยู่มายาวนานมาก
อืม
แต่นะนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่า อร่อยมากลองชิมก่อนนะไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้า
ค่ะ
เพราะมันใกล้จะหมดแล้ว
นี่นะคะบรรยากาศของตลาดบ้านใหม่ร้อยปีนะก็เดี๋ยวจะมีคลิปเต็มๆออกมาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ นะคะบรรยากาศด้านหน้านะฮะ มีมุมให้ถ่ายรูป ก็สำหรับ one day trip ของเราวันนี้นะก็น่าจะได้สามที่นะฮะ เรานั่งรถสองแถวกลับไปที่สถานีรถไฟกันนะฮะแล้วก็ดูบรรยากาศความเก่าของเมืองแปดริ้วกันฮะ มีตึกเก่าๆสวยๆเยอะเลยนะเดี๋ยวก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะ โหบ้านริมคลองนะฮะสวยมากเลยนี่ ทุกคนสวยจริงๆนะฮะ สุดยอดมากนี่ตึกเก่านะฮะ อืม ดูดีมากเลยนะ ถนนพาณิชย์นะ นี่ฮะตึกรามบ้านช่องเขาเก่าๆสวยงามมากเลย อือคลินิกเยอะมากนะซอยนี้ นะฮะ สุดยอดเลยอ่ะมีแต่คลินิกนะฮะ นี่นะคะตึกเก่าๆเยอะแยะไปหมดเลย ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะฮะแนะนำเลยนะมีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้นะฮะมีเสน่ห์มากนะสำหรับเมืองแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรานี่นะฮะ สุดยอดเลยนะนี่สวยมากเลยนะ อืม นี่นะฮะดูตึกเขา กลับมาถึงสถานีรถไฟแล้วนะนี่ค่าโดยสารนะฮะ เราตังทอนแป๊บหนึ่ง สิบบาทนะฮะทอนมาสิบบาท ก็วันนี้ก็จ่ายเงินไปไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเป็น one day trip ที่ราคาประหยัดด้วยนะฮะ นี่ค่ะด้านหน้าสถานีรถไฟสวยงามมากเลยรถไฟเก่านะฮะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วกลับกรุงเทพกันนะฮะ สำหรับทริปวันนี้รวมทั้งหมดรวมซื้อขนมกลับไปด้วยนะฮะรวมกับทำบุญด้วยก็ไม่เกินห้าร้อยบาทนะฮะประมาณห้าร้อยนะ
ไปสถานีหัวหมากอะ มาส่งของครับ
ก็น่าจะสิบบาทเหมือนขามานะฮะ ทอนสิบบาทนะฮะ นี่นะก็ประหยัดจริงๆนะทริปนี้ไม่เกินห้าร้อยจริงๆนะฮะ นี่ตั๋วของเรานะ ก็รถขบวนนี้เลยนะฮะ อีกสักพักหนึ่งถึงจะออกนะเดี๋ยวนั่งเล่นแป๊บหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาลากันตรงนี้เลยนะฮะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ก็แนะนำนะฮะนั่งรถไฟเที่ยวฉะเชิงเทรานี่นะสนุกมากเลยนะฮะประหยัดด้วยนะ เจอกันคราวหน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ